ปล่อยปลาถูกวิธีชีวิตมีแต่จะรุ่งเรืองวันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อการปล่อยปลาให้ถูกวิธีทำยังไงถึงจะรุ่งเรืองและก็ประสบผลสำเร็จเพราะว่าบางทีการปล่อยปลาเป็นการไถ่ชีวิตสัตว์ที่ถูกที่สุดเพราะว่าถ้าเราจะไปปล่อยเกี่ยวกับวัวโคกระบือหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันมีมูลค่าสูงดังนั้นการปล่อยปลาจึงเป็นทางเลือกของการสะเดาะเคราะห์ การไถ่ชีวิตที่ถูกที่สุดครับ เราก็ต้องมารู้ก่อนความหมายของปลาแต่ละชนิดมีอะไรบ้างเช่นปลาไหลหมายถึงในเรื่องของการเงินการงานการเรียนจะราบรื่นปลาหมอหมายถึงเรื่องของสุขภาพปลาบูหมายถึงทดแทนผู้มีพระคุณปลาดุกหมายถึงศัตรูคู่แข่งคนอิจฉาริษยาให้พ่ายแพ้ปลานิลหมายถึงทรัพย์สินเพิ่มพูนปลาช่อนหมายถึงช้อนเงินช้อนทองสิ่งที่ซ่อนเร้นจะได้พบหรือแม้แต่การเร่งให้เจ้ากรรมนายเวรปลาทับทิมหมายถึงทำอะไรก็ราบรื่นปลาสวายคือการเงินการทองคล่องตัวปลาขาวหมายถึงปลาที่นำโชค ปลาดุกเผือกหมายถึงปลามงคลปล่อยกบอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรปล่อยหอยขมหมายถึงทิ้งความขมขื่นและเพิ่มความร่มเย็นเป็นสุข ตะภาพหมายถึงภัยคุกคามต่างๆและคนที่มีอาการเกี่ยวกับกดทับหรือว่าติดเตียงเราก็จะดีขึ้นรวมถึงเต่าก็จะทำเป็นการต่ออายุ ประมาณนี้นะครับเคล็ดลับสำหรับคนที่เกิดแต่ละวันว่าจะต้องทำบุญอะไรก็คือส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ปล่อยปลาถ้าเกิดปล่อยได้ทุกปีหรือทุกเดือน3เดือนครั้งก็จะดีมากแต่สำหรับคนที่อายุลงท้ายด้วย5 9 เช่น 25 29 35 39 หรือช่วงเบญจเพสเนี่ยจะมีเคราะห์ คนเกิดวันอาทิตย์ก็แนะนำให้ปล่อยปลาไหลคนเกิดวันจันทร์ให้ปล่อยนกคนเกิดวันอังคารให้ปล่อยหอยขมคนเกิดวันพุธให้ปล่อยปลาไหลคนเกิดวันพฤหัสให้ปล่อยเต่าคนเกิดวันศุกร์ให้ปล่อยปลาหมอคนเกิดวันเสาร์ให้ปล่อยปลาไหล ส่วนใหญ่การจำนวนปล่อยเนี่ยก็คือถ้าเกิดเรามีกำลังแนะนำอาจารย์แนะนำว่าให้ปล่อยตามกำลัง วันก็คือวันจันทร์เนี่ยจะมีกำลังวันจันทร์จะมีกำลัง15วันอังคารกำลัง8วันพุธ17พุธกลางคืน12พฤหัส19ศุกร์21เสาร์10อาทิตย์6พระเกต9ราหู12แล้วก็ปล่อยตามจำนวนนี้ก็ได้หรือจะปล่อยตามอายุบวก1ก็ได้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการปล่อยปลานะคะ ส่วนวิธีปล่อยที่ให้ได้ผลเร็วที่สุดก็คือสูตรของอาจารย์ก็คือว่าให้เราเตรียมน้ำ1ขวดไปเพื่อที่จะไปกรวดน้ำรดที่ตัวปลานะครับพอไปถึงปุ๊บ ไม่ว่าเขาจะใส่กระป๋องมาหรือใส่ถุงมาเราอาจบางทีบางคนเนี่ยลูกศิษย์บางคนก็อยากจะได้ความสบายใจอาจารย์ก็จะแนะนำว่าให้ไปซื้อดอกดาวเรืองมาแล้วก็ฉีกออกมามันเหมือนโรยไปที่ตัวปลาหรือโรยไปที่ในน้ำก่อนมันเหมือนทำให้เราเนี่ยดูชีวิตรุ่งเรืองมีสีสันขึ้นมาเพราะว่าเราจะได้ สบายใจตรงส่วนนี้ถ้าเกิดเป็นอาจารย์อาจารย์ก็จะบอกว่าให้ ตั้งนะโมสามจบก่อนที่จะกรวดน้ำและถ้าเกิดบางคนเนี่ย ท่องได้ในเรื่องของบทสวดอัญเชิญเทวดามาเป็นสักขีพยานอาจารย์ก็จะแนะนำอย่างเช่นเขาจะบอกว่า โอมสรัจชังสเสนังสพันธุนริทังปริตานุภโวสัทธารคันตุติภริตวะนะเมตังสเมตาปทันตาวิกิตาจิตตาปริตังพทันตุสักเคกาเมจรูเปกิริกระตเตจันตะริเควิมาเนทีเประเทจคาเมตรุวนะคาเนเคหาวเกเตภุมมาจยันตุเทวาชรัฐะรุสเมยคะคันมนาคาจินตันตาสันติเกยังมุนิวระวะจนังสาทโวเมสุทันตุธรรมสวนกาโรปทันตาธรรมสวนกาโรปทันตาธรรมสวนกาโรปทันตา ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทวดาฟ้าดินทั้งหลายมาเป็นสักขีพยานในการทำบุญกุศลปล่อยปลาครั้งนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ แต่ในกรณีที่เราว่าไม่ได้เราก็แค่อัญเชิญเทวดามาแล้วก็ตั้งนะโมสามจบแล้วก็บอกว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลอายุวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ทำอาชีพอะไร ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลจากการปล่อยปลา ช่อน2ตัวนี้และปลาหมอจำนวนนี้ให้กับเทวดานพเคราะห์ทั้ง9เทวดาประจำทิศทั้ง4เทวดาประจำตัวข้าพเจ้าตัวข้าพเจ้า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาผีปู่ผีย่าผีตาผียายบรรพบุรุษที่ปกปักรักษารอบอาณาเขตที่ข้าพเจ้าอยู่ พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์แม่พระธรณีแม่พระคงคาแม่พระเพิงแม่พระพายแม่พระโพธิ์ศพพญายมราชนายนิริยาบาลท้าวตุตุโลกบาลสี่สิริคุธามาศชั้นจาตุงมหาราชิกาบึงบนจนถึงที่สุดโดยรอบสุดจักรวาลคุณพระศรีรัตนตรัยตลอดทั้งหลายเจ้าของที่ ที่ข้าพเจ้าทำบุญนี้รวมถึงผีเปรตอสุรกายสัมภเวสีทั้งหลายวิญญาณที่ร่อนร้อนทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายตั้งแต่ อดีตชาติจนถึงปัจจุบันในชาติท่านจะอยู่ภพใดภูมิใดขอมารับกุศลผลบุญจากการปล่อยปลาครั้งนี้เมื่อมารับแล้วขอได้โปรดอโหสิกรรมกันตั้งแต่บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไปด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุเราไม่ต้องขออะไรนะครับแค่ปล่อยเฉยๆเพราะเราจะทำบุญครั้งนี้เพื่อจะเสริมดวงในการอุทิศส่วนบุญส่วนเราไม่จำเป็นต้องขอและที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยเราก็กรวดน้ำไปด้วยนะครับ อย่างที่บอกอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดเราเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินอาจารย์แนะนำว่าใช้ปลาไหลมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแนะนำให้ใช้ปลาหมอ แต่จะให้ดีควรปล่อยปลาช่อน2ตัวก่อน1 2ตัวคือ1คู่เนี่ยไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไม่มีปัญหาเพราะว่าปลาช่อนเนี่ยมันจะเหมือนเร่งบุญกุศลเนี่ยให้เจ้ากรรมนายเวรอย่างที่บอก ก็คือทำตรงส่วนนี้3เดือนถ้าเกิดทำติดต่อทุกเดือนอาจารย์รับประกันเลยว่าชีวิตจะดีขึ้นในเรื่องที่เราติดติดขัดขัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องสุขภาพการันตีเลยและหลังจากนั้นเนี่ยพอกลับมาจากทำบุญเนี่ยเราก็ตอนเย็นกรวดน้ำอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรไปก่อนครั้งหนึ่งและเสร็จแล้วปุ๊บ พอก่อนนอนสวดมนต์อาบน้ำเสร็จสวดมนต์นั่งสมาธิสัก5นาที10นาทีก็นั่งไปไม่ต้องบริกรรมอะไรเราแค่รู้ลมหายใจว่าลมหายใจเราออกลมหายใจเราเข้าลมหายใจเราออกลมหายใจเราเข้าแค่นี้สัก5นาที แล้วหลังจากนี้ปุ๊บก็แผ่เมตตานะครับ อย่างที่บอกติดขัดเรื่องไหนทำอย่างนั้นก็คือสรุปง่ายๆก็คือทำ5อย่างคือ1ใส่บาตรถ้าเกิดเราไม่สะดวกวันไหนเราก็ใส่วันที่เราสะดวกแต่ถ้าเกิดจะให้ดีใส่ ตามวันที่เราเกิดแล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิ ปล่อยปลาแล้วก็แผ่เมตตาทำอย่างเงี้ยครับอย่างน้อยๆสวดมนต์นั่งสมาธิทำต่อกัน ให้ได้ทุกวันสม่ำเสมอจนกว่าเราจะลุล่วงหรือถ้าจะทำตลอดก็จะดีเพราะว่าพวกนี้มันจะช่วยหนุนดวงเรานะครับในส่วนตรงนี้ก็ แล้วแต่ความเชื่ออาจารย์ไม่ได้บังคับมันขึ้นอยู่กับวิจารณญาณแต่ถ้าเราทำแล้วสบายใจเราทำไปเถอะและเดี๋ยวสิ่งดีๆจะตามมาก็คือถ้าเกิดใครทำแล้วดียังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยหรือว่าแชร์ประสบการณ์ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนสงสัยหรือติดปัญหาอะไรเกี่ยวสะเดาะเคราะห์ทำบุญต่างๆหรือต้องการสอบถามเรื่องอะไรพิมพ์ใต้คอมเมนต์ข้างล่างยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจช่องของเราด้วย